สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เมื่อเราใส่ชุด costume น่ารักแถมมี buff ให้เราได้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ จะมีชุดอะไรให้เราได้ลองใส่กันบ้าง ถ้าอย่างนี้เราไปลองกันเลยจ้า วัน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 
เฮ้ยอะไรอะเต่าเรียกพี่นะเนี่ยอ้อมไปนะแซงแล้วป่าหน้าเค้กยาฮูอี
<laughs> โอเค เดี๋ยวหาที่จอดกันก่อนเนาะ เอ้ยแซงเหรอแซงเหรอ
คอม
<laughs>
<laughs> ถึงก่อนได้เปรียบ
โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ชุด costume แปลกๆกันเนาะซึ่งชุด costume นะคะ นอกจากมันจะแปลกแล้วมันน่ารักเนี่ย มันก็ยังมี buff ให้เราได้ด้วยนะ
โอ้โหอ้อมขี่อะไรมาเนี่ยเกือบไม่ถึงแน่
สกูตเตอร์สกูตเตอร์เอ้ย นี่รถอะไรพี่เคน
โอ้โหอย่างเท่เลยอ้อมดูเครื่องดิโอ้โหไฟลุกเลยบึ้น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 
เอ้ยมีไฟออกมาด้วย <laughs> กล้าขี่ปะล่ะกล้าขับปะล่ะ
โอ้ยเดี๋ยว น่าจะไม่รอดถึงวันพรุ่งนี้นะ
<laughs> ปิดประตูได้ดิ
ไปดีกว่า นี่ปิดประตูด้วยชิปนี่
เอ้ยมีท่าปิดประตูด้วยเหรอเนี่ย
ล็อกให้เจ้าของเขาด้วยนะ
เออเหมือนของจริงเลยเนาะ เหมือนในชีวิตจริงเลยเนาะเอ้ยยังมีรถคันอื่นอีกนะแต่ว่าก่อนอื่นนี่เลย
โอ้ยกิ๊บเก๋ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันล่ะเนี่ย
เรามาดูร้านขายเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า เขาก็จะมีเสื้อผ้าชุด costume เนี่ยคล้ายๆกับชุดเกราะเนี่ยให้เราใส่เยอะแยะเลยนะ
โอ้โหได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว
มาดูแผนผังของร้านกันก่อนเนาะโอ้มีโรงแรมด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหมันเป็นใหญ่จุงเลยอะดูสิมีชายหาดส่วนตัวด้วยนะ
แต่ว่าเราจะไม่ไปนะพี่เคน เราจะมาร้านขายเสื้อผ้า
ฮ่าได้เวลาช้อปปิ้งแล้วอะจี
เฮ้ยช้อปปิ้งคน
เดี๋ยว <laughs> เขาไม่ได้ไปใช้อย่างนั้น
<laughs> อ้าวไม่ใช่ยานพาหนะเหรอ
ไปแล้วนะยาฮูอย่าเล่นแบบนะครับหัวแตกนะบอกให้เลย
<laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยตอนเด็กๆเขาชอบนั่งแบบนี้ <laughs> ใช่
แต่มันต้องมีคนเข็นดิ
เอาก็ให้พ่อแม่เข็นให้
นี่ไงถึงแล้ว
โอเค เรามาถึงร้านแรกกันแล้วเนาะ โอ้ เป็นร้านเพชรซะด้วย
โอ้โหดูดิต้องเป็นเสื้อ diamond แน่ๆเลยโอ้โหคนขาย
สวัสดีจ้ามาขอลองดูเสื้อผ้าหน่อยนะ
สวัสดีครับขอช้อปปิ้งหน่อยนะครับ
โอ้ฮิปปี้มากเลยอ่ะ
<laughs> น่าดิ
เฮ้ยดูดิ
อุ้ยเขามีเครื่องคิดตังค์ด้วย
มีเครื่องคิดตังค์เหมือนจริงเลยอ่ะ โอ้
โอ้โหมีตังค์ทอนด้วย
เห็นป้องแป้งป้องแป้งเฮ้ย มีใบเสร็จออกมาด้วยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวอ้อมตังค์เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอย่าไปเลือกเยอะขนาดนั้น
เฮ้ยเขาให้ลองใส่ฟรี โอ้ นี่ถังขยะฟ้านั่งได้
ฮะไว้สบายจุง
อ๋อ นั่งท่าสำรวมด้วยอ่ะ
นั่นเรียบร้อยใช่วันนี้
จะสำรวมไปไหนเนี่ย
โอ้โหอ้อมดูดินั่นเสื้อนะโอ้โหอย่างเยอะเลย
มาดูตรงนี้กันก่อน โห แผงเสื้อผ้า โห ราวตากผ้า
ลองไม่ถูกเลยอะตัวไหนดีเนี่ย
นี่เราสามารถเปลี่ยนรองเท้าได้ด้วย เปลี่ยนกางเกงได้ด้วย
โอ้โหมีกางเกงด้วย
ที่เราสามารถจะเลือกเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งตัวก็ได้เนาะ
โอ้สวยจุงนี่สุดยอดร้านแฟชั่นนี่นะ
ไม่เปลี่ยนเฉพาะรองเท้าก็ได้นะ เห็นรองเท้าเปล่า
ว้าวมีรองเท้าด้วยพี่เคนเปลี่ยนมั่งพี่เคนเปลี่ยนมั่ง
อย่างชุดเนี้ยกางเกงตัวเนี้ย มันก็จะมี slow falling ให้เรานะคะ
อุ้ยดีจุงดูรองเท้าดิโอ้โหหล่อเวอร์
เฮ้ยรองเท้ามันมี texture แบบว่า3มิติ4มิตินี่นะ แล้วดูเสื้อดิ
โอ้โหอ้ำจะไปออกรบที่ไหน <laughs> ไหนบอกจะหาเสื้อมาเที่ยวทะเลไง
เฮ้ยแต่ว่าบางตัวก็ยังไม่เห็น buff นะ หรือว่ามันต้องใส่เต็มชุดอ่ะ เฮ้ยนี่ไงชุดนักรักบี้
โอ้โห อเมริกันฟุตบอลก็มา
เมื่อกี้เนี้ยแล้วก็ชุดอวกาศก็มีนะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วนี่คอสเพลย์ปะเนี่ย
<laughs> เอ้ยกันไฟเหรออ๋อมีเกราะโล่ป้องกันซะด้วย
อุ้ยสุดยอดดูชุดเขาดีมีตั้งหลากหลายแน่อุ้ยนั่นตู้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ฮะมีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เราสามารถมาเลือกเปลี่ยนในนี้ได้เลยเราอยากได้ยังไงเราก็เลือกเปลี่ยนได้เลยเนาะมันก็จะมีเปลี่ยนตั้งแต่หมวกของเราเนาะกับลำตัวนะคะแล้วก็ขาแล้วก็รองเท้าค่ะสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยเนาะ
ถ้าไม่อยากเดินเรื่องนะก็มาเลือกเอาตรงนี้ได้เลย
แต่ว่าเราอยากจะเลือกแบบว่าของที่มันแบบว่าเต็มชุด costume ของเขาอะเราจะได้พวก buff effect มาด้วยไงอ๋อดูดิแต่ละชุดแบบน่ารักทุกอันเลยอะ
โอ้โหนี่อ้อมกะจะเลือกจะร้านปิดเลยปะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนลองแค่แป๊บเดียวเองอะอุ๊ยชุดน้องเหมียว
โอ้โห ชุดอะไรเนี่ยใส่น้องเหนียวมาด้วยเหรอ
โอ้ชุดน้องเหมียวมันก็จะมี buff effect แบบว่า night vision นะคะกระโดดสูงเนาะ
โอ้ยน่ารักเชียว
นี่ชุดแรกที่เราจะลองดูเป็นชุด costume มัมมี่ค่ะ
โอ้โหมีหุ่นรองเสื้อด้วย
มันก็จะมี buff ให้เราด้วยนะ buff ตีแรงนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมันยิง skill ได้ด้วยก็จะเป็นแบบว่ายิงทรายออกไปนะคะ
โอ้โหวันดีไซน์เรียกว่าไฟ
ใช่เป็น buff effect ของเขาไง
โอ้ยล้ำลึกวิสุดยอดนี่มันเดอะมัมมี่ชัดๆเลย
ยิงมาเป็นเอฟเฟกต์เลยอะ เอฟเฟกต์สวยๆนะ
นี่นะจิ้ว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 
ออกมาเป็นทรายเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นชุด costume ของผีนะคะ
มาให้หลอกซะดีๆ
เอ้ยมันก็มี buff ให้เรานะดูดิโอ้โหดูหน้ากากมันดิ
ที่จริงอ่ะอ้อมนะไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้ก็เหมือนอยู่แล้วนะ
เอาเหรอโอ้ยพี่เคนยิ่งเหมือนกว่าเขานะเนี่ย
<laughs> โอ้ยชุดอเมริกันฟุตบอล
นี่ไงมันก็จะแบบว่ามีเกราะป้องกันให้เรานะคะ
โอ้โหไว้พุ่งชนวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาไปพุ่งชนใครอะ
ชนอ้อมไงมาแย่งลูกบอลกันดีกว่า
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
<laughs> โอ้ย
เอ้ยนี่ไงมีเกราะป้องกันจริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนร้านรองเสื้อห้ามทำอะไรร่างกายกันนะ
เฮ้ยอันนี้ชุดอะไรพี่เคน
หาชุดอะไรหน้าตาแปลกๆคุ้นๆเลยนะเนี่ย
โอ้เป็นชุดของซุปเปอร์ฮีโร่
อู้นี่มันไอรอนแมนนี่นะ
นี่ถ้าแบบว่าเรากด shift ค้างนะคะเราก็จะบินได้เนาะ
อู้ห
โอ้พุ่งขึ้นไปูแบบนี้เลย
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันมี buff ลอยได้ไงแต่ว่าต้องกด
อู้สุดยอด
shift ค้างเนาะ โอ้ยดูดิมันเหมือนบินได้เหมือนไอรอนแมนจริงๆเลยอะ
นะเหมือนไอรอนแมนจริงๆด้วยอ่ะวิเจ๋งอ่ะพี่เคนอยากซื้อชุดนี้
เอามาเลยพี่เคนเขายกให้โหลนึง <laughs> โอ้สุดยอด
อุ้ยจำแมว
เหมือนกับว่ามันจะขุดเร็วได้ด้วยนะเออเขาชอบมันดีเนาะ
อู้นี่ยิงได้ด้วยเหรอ
<laughs> อู้มันยิงเอฟเฟกต์ได้ด้วยอยู่ดี
โอ้โหเดี๋ยวกันนะนี่ไอรอนแมนภาคความมืดหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ชุดก็ม่วงยังยิงเป็นสีดำเลยอ่ะ
ยิงออกมาเป็นคริสตัลสีม่วงเนาะปิ้ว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 เอาไม่โดน
จิ้ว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 
damage เลยอะ
น่าเด็ก เขาเป็นชุดแฟชั่นเขาไม่ได้ไปตีกันซะหน่อย
เอฟเฟกต์สวยๆเป็น buff ป้องกันไงแล้วก็นี่ก็จะเป็นชุด dragon นะคะก็จะเต็มสูตรเลยเนาะนี่ไง
โอ้ยชุดมังกรมีปีกด้วย
ชุดมังกรพ่นไฟได้ด้วยนะพ่นออกมาเป็นลูกไฟเล็กๆนะคะ
เฮ้
<laughs> เอ้ยแต่ชุดมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
นี่เลยกินปากหอมชื่นใจ
แล้วก็บินได้ด้วยนะคะ ถ้าเราแบบว่ากด shift ค้างมันก็จะบินได้แบบนี้เนาะ
อุ้ยกระพือปีกด้วย
อ๋อโหแต่ว่าเวลามันตกลงมามันก็เจ็บเหมือนกันนะ
ยอด
เอ้ยมีกันไฟมีเกราะป้องกันแล้วก็ตีแรงค่ะ แล้วก็ลอยได้ค่ะ เอ้ยดูดีดูปีกมันกระพือดิมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยชุดนี้ก็สวยเนาะ
เอ้ยชุดนี้ขอซื้อกลับบ้านได้เปล่า
เนี่ยพ่นเลยพ่นเลยต้องเผาเลยเผาให้หมดเลยเย้
มันไม่เผาอ่ะดิ
<laughs> สวยๆเฉยๆนะเป็นเอฟเฟกต์สวยๆ
มัน เอฟเฟกต์น่ารักน่ารัก เอ้ยจะพ้นไปถึงไหน
โอ้ยกำลังมันเลยอ่ะก็เขาให้ลองแล้วต้องลองให้เต็มที่ดิ
เดี๋ยวร้านเขาก็ไหม้หมดกันพอดีอ่ะ
<laughs>
ลงมาก่อนเร็ว
โอ้ยถูกใจจุง
นี่ไงชุดนางฟ้า fairy
พี่เกดต้องใส่ด้วยเหรอเดี๋ยวอ้อม
ใช้เบลพี่เคนต้องใส่ด้วย
อันนี้มันเอาไว้ให้ผู้หญิงใส่
ถ้าเราแบบว่ากด shift ค้างมันก็จะบินได้นะคะ ก็ดูดีปีกมันกระพือได้ด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะแฟนที่เห็นความรักหรือเปล่ายิงเป็นหัวใจเลย
แล้วก็ยิงออกมาเป็นเอฟเฟกต์หัวใจได้ด้วยนะ นี่มันก็จะมี
<laughs>
buff หัวใจให้เราด้วย
หัวใจเต็มจอยหมดแล้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะอยากได้ชุดนี้เวลามันบินน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยเกินไป ดูดิมงกุฎเป็นเส้นด้วยอ่ะ
อ๋อเขาชอบปีกมากกว่าปีกเหมือนผีเสื้อบินได้จริงๆเหมือนกับว่าเรากลายเป็น fairy ตัวน้อยอ่ะ
ใส่ชุดนี้แล้วแต๋วแตกเลย
เอ้ามันบินได้ไงตัวเองเป็น fairy ผู้ชายไงเฮ้ยดูดิดูปีกมันดิมันกระพือกระพืออ่ะ
สวยจุง
แต่ว่าเวลามันตกอะมันตกลงมาเลยนะ มันไม่ได้แบบว่าค่อยๆ
ได้ดิ <laughs> ทำไมมันต้องลงมากระแทกพื้นเนี่ยตายไหมเนี่ย
slow ตกนะ มันไม่มี slow falling ไง แล้วก็มันเดี๋ยวมาดูหมวกกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ไงมันก็จะเป็นหมวกน้องกบค่ะ
ฮะหมวกคนกบ
มันก็จะมี buff ให้เรานะคะ เป็น buff กระโดดเนาะ
อับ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 
<laughs> กระโดดสูงขึ้นมาประมาณ 2บล็อกนะคะ
เทเลปี้ปะเนี่ย อุ้ยน่ารักจุง
เฮ้ยน่ารักหมวกกบเขาก็ชอบ
ดูดิเรามีสี่ตาแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นตาอะไรอะตากุ้งยิงวะ
น่าดิ
โอเค แล้วก็อันต่อไปนะจะเป็นหมวกของแอตแลนติสนะคะมันก็จะมี buff แบบว่าดำน้ำให้เราได้ด้วยเนาะ
ดูดิเรามีคลิปไปที่หูด้วย
<laughs> เอ้ยน่ารักดีออกดำน้ำให้ด้วยนะ
อุ้ยน่ารักเวอร์
เอ้ยนี่อันนี้เจ๋ง
ฮะไหนไหนไหน
อันนี้มันจะเป็นหมวกกระต่าย ถ้าแบบว่าเราใส่หมวกกระต่ายนะคะ เราก็จะกระโดดสูงเนาะ
โอ้สุดยอด
เอ้ยน่ารักอะหมวกกระต่ายเขาก็ชอบนะ
โอ้โหสวยจังเลยนะดูดิมีหูกระต่ายด้วย
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนให้เต็มชุดนะ
โอ้ยนี่ถูกใจจุง
<laughs> อันนี้ชอบมาก หมวกกระต่ายเนี่ยหายากนะ ในไมค์ครับยังไม่เคยเห็นหมวกกระต่ายมาก่อนเลยอะ
โอ้อ้อมดูสิเขาติดป้ายเซลล์ทั้งร้านเลยอะซื้อไหนดีเนี่ย
มีแต่หมวกกันน็อก <laughs> โอเคแล้วก็ไปดูร้านอื่นกันต่อเนาะ
ฮะยังมีร้านอื่นอีกเหรอ
มีนี่เยอะแยะเห็นเปล่า
ไหนไหนไหน
อันนี้มันเป็นร้านขนแกะเนาะ
ร้านขายขนแกะไหนไปดูดียังมีเสื้ออะไรสวยๆไหมนะ
มันต้องมีชุด costume แปลกๆดิ
โอ้วันนี้อ้อมใจดีจุงจะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าให้พี่เคเหรอเนี่ย
อ๋อหมายความว่าจะขอยืมตังค์พี่คีนอยู่เนี่ย <laughs> ขอรูดก่อนได้ปะ
กำลังถังแตกเลย
<laughs> เอ้ย มาดูหมวกอันนี้ดิ
ไอ้จีนั่นหมวกอะไรเอเลี่ยนต่างดาวปะเนี่ย
หมวกสมอง
เฮ้ยมีสมองอยู่บนหัวด้วยอยู่บนโหลแก้วอ่ะ
ใช่ มีโหลแก้วใส่สมองด้วยนะ
น่ากลัวจุงด้วยโหลแก้วสมองมีลูกตาด้วย
แต่ว่าอันนี้ไม่มีบัฟเนาะ เอ้ย แต่ว่ามันน่ารักนะ ใส่แบบเก๋ๆน่ารักดีออก
เอาไว้สวยๆเฉยๆเนาะไม่น่ารักจุง
ดูดิพี่เคนมันมองพี่เคนอย่าเลย
<laughs> ไม่เอาน่ากลัวหลอนน่ะ
นี่อันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นหมวกกันแดดเนาะ
อุ้ยกันแดดสวยนี่สิเหมาะกับมาทะเล
กันแดดนะ <laughs> อ้าวไม่ใช่ไปทำไร่ทำสวนเหรอเอ้ยมันก็เหมาะอยู่นะ
อันนี้ว่าคอสเพลย์สวยๆ
เอ้ยไม่เหมาะจะไปชายทะเลนะเหมาะจะไปทำไร่ทำสวนมากกว่า
ไหนอะมีอีกป้ามีอีกป้า
นี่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  snorkel
โอ้โหชัดเจนอันนี้สีทะเลของจริง
นี่ หมวกกันน้ำ <laughs> มันก็จะมี
<laughs> ไป
buff นะคะแบบว่าดำน้ำให้เราได้ด้วยเนาะ
ได้เวลาไปว่ายน้ำกันแล้วไปดูสาวๆแสนสวย
เอ้ยดูชุดก่อนเปล่ามันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเนี่ย
ได้
<laughs> แล้วก็อันนี้หุยอันนี้หมวกอะไรอะพี่เคนหมวกโรมันเหรอ
<laughs> หมวกสปาร์ตันไง
อ๋อเฮ้ยมีกรอบป้องกันให้เรา
ได้เวลาไปรบกันแล้ว
เอาแล้วกันพี่เคนเราจะต้องสงบศึกกันชั่วคราวนะช่วงนี้อันนี้ก็จะเป็นหมวกของโจรสลัดนะคะ
โอ้โหชัดเลย <laughs> มีที่ปิดตาด้วย
เอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าหมวกของโจรสลัดเนี่ยก็ยังไม่มี buff อะไรเนาะ
อุ้ยสวยอันนี้พี่เคนชอบ
ไม่เป็นไรใส่เอาเท่ใส่เอาฮานี่ไงเอ้ยชุด princess ปะเนี่ย
โอ้ชุดเจ้าหญิงแสนสวย
ลองใส่กันนี้อ๋อเป็นชุด princess
โอ้โหพออ้อมใส่แล้วไม่สวยเลยนี่พี่เคนต้องใส่แล้วสวย
แต่ว่าไม่มี buff อะไรนะใส่แบบว่าน่ารักน่ารักเก๋ๆเฉย
สวัสดีค่ะเป็นไงเดียนสวยไหมฮะ
อ้าวพี่เคนไม่ใช่พระราชาเหรอ
ก็ใส่ชุดเจ้าหญิงนี่เดียนก็ต้องใส่ชุดเจ้าหญิงแสนสวยสิ
<laughs> อันนี้เป็นชุดอะไรอะพี่เคน
โอ้โหชุดคนป่านี่นะ
อ๋อชุดคนป่าใช่เปล่า
อุกะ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 
เอ้ยมันมี buff ให้เราด้วยแหละชุดคนป่านะคะก็จะมี buff ขุดเร็วค่ะแล้วก็ตีแรงแล้วก็มีเกราะป้องกันค่ะ
นี่เลยมีหน้ากากด้วยอุกะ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 
หน้ากากเขาอะไรอ่ะ <laughs> เขากระทิงปะ
เดี๋ยวเขาผิดเลย
<laughs> นี่ไงตีแรงขุดเร็ว
<laughs> โอ้โหตีเร็วตีเร็วโอ้
โอ
The Flash ปะเนี่ย
้
The Flash ปะเนี่ย
ตีแรงขุดเร็ว <laughs> โอ้อย่างนี้ใช้มือขุดก็ได้ใช่เปล่า
อุ้ยพุ่งปีดพุ่งปีด
<laughs> ไม่ใช่แล้วเหรอ <laughs> โอเคแล้วก็มาดูชุดต่อไปดีกว่านะคะโอ้นี่นี่นี่คุณลุงมีชุดคุณลุงด้วยเหรอ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ชุด
อ้าว <laughs> ลูกค้า
<laughs> อันนี้ลูกค้า
อ๋อลูกค้าอันนี้เขาอาจจะมาขายของก็ได้นะ
ถ้าจะมาช้อปปิ้งเหมือนเราก็ได้
โอ้มีรองเท้าให้ใส่อีกแล้วอ่ะแต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนรองเท้ากันดีกว่าเนาะ
โอ้ รองเท้าก็สวย
ไหนๆก็มาแล้วเปลี่ยนซะหน่อยก็ดีเหมือนกันนะโอ้
หาดูคู่นี้ดิ
ไอ้คู่นี้ก็สวยเนี่ยมีส้นเท้าขึ้นมาด้วยอ่ะ
ดูดิมีรองเท้าว่ายน้ำด้วย
อันต่อไปพี่เคนหมวกโจ๊กเกอร์ปะเนี่ย
ไม่นะน่ากลัว
อ๋อหมวกตัวตลก
โอ้โหดูจมูกสิจมูกแดงด้วย
<laughs> แต่ว่าไม่มี buff อะไรนะหมวกตัวตลกเนี่ย
อ้อมหัวล้าน
แบบว่ามันอาจจะต้องใส่เต็มชุดเนาะถึงจะมี buff นะ
ดึงดึงดึง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนทำไมต้องไว้จุกสองจุกในข้างตัว
เนี่ยดึง <laughs> หัวล้านยังมีผมอยู่ข้างๆ
อ๋อ นี่อันนี้เป็นหมวกไวกิ้ง
โอ้โหชัดเลยนี่ไวกิ้งต้องไปสู้กับสปาร์ตันเมื่อกี้แล้ว
โอ้อย่างเท่อะเฮ้ยเขาชอบอ่ะ
อุ้ย มีขวานไหมเนี่ย
อ๋อเป็นชุด costume ที่แปลกใหม่ดีเนาะ
อย่างเท่เนาะ
เออดีอ่ะแปลกดีอ่ะ <laughs> ปกติไม่ค่อยจะได้ใส่แบบนี้นะ
เวลานี่ล่ะชุดอะไรเนี่ย หมวกผ้าเหรอ
ไม่รู้ว่านี่หมวกอะไรไม่แน่ใจอ่ะ
หมวกผ้ากันหนาวไง
อ๋อใช่เหรอเฮ้ยมันก็ดูคล้ายๆอยู่นะเหมือนหมวกติดติดยังไงไม่รู้อ่ะนี่แล้วก็หมวกหมาป่าโอ้ดูดิดูดิมี
คล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่
night vision ด้วยแหละ
โอ้อันนี้ก็สวย
โอเคถ้าเราแบบว่าใส่หมวกหมาป่านะคะเราก็จะมี night vision แล้วก็ตีแรงค่ะ
บัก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 
เอ้ยไม่ใช่นะมันน้องหมาข้างบ้าน
อะไร <laughs> เสียดายไม่มีหางอ่ะ
<laughs> แล้วน้องหมาที่บ้านของเรามันก็ร้องแบบนี้นะ ร้องเหมือนไอตัวที่บ้านเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
โอเคมาดูชุดอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ
ไหนมีอะไรเจ๋งอีกเปล่า
เฮ้ยชุดซานตาคลอส
โอ้โหนี่ชัดเลย
โอ้ยลองใส่กันดีกว่า <laughs> มีพุงด้วยอ่ะดูดิ
นี่มาเลยใส่ด้วยโอ้โหโหโห
เฮ้ยใส่แล้วเป็นพุง3ชั้นเลยอ่ะ
Merry Christmas Happy Sunny Year
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึง
อ้าวเหรอ
<laughs> อีกหลายเดือน
โอ้อ้อมใส่แล้วลงพุงเลยอ่ะ
เอ้ามันก็เป็นชุดของซานตาคลอสมันก็ต้องลงพุงดิ
งี้ six pack หรือ one pack เลย
เป็น three pack แล้ว
<laughs> พุงสามชั้นเลยไง
เฮ้ยนี่ไงชุดโจรสลัดเต็มชุด
โอ้โหดูขาดินี่ขาเป็นไม้เลยอ่ะ
โอ้ชุด costume เขาขาเหมียนมากเลยอ่ะ
หน้าดีดูมือดิมือเป็นตะขอด้วย
ใช่มันเป็นตะขอด้วยอ่ะ
อุ้ยเจ๋งจุง
ขาข้างนึงเป็นไม้ด้วยนะเป็นไม้เทียมอ่ะ
ฮะอ้อมลืมเอานกแก้วมาด้วยอ่ะ
เป็นขาเทียมอ่ะ
ไม่มีนกแก้วเลย
ไม่เป็นไรพี่เคน
<laughs> จะเหมือนเกินไปใช่ไหม
อย่าเพิ่งเอามาปล่อยน้องไปสงสารน้อง
โอ้ชุดนี้ก็สวย
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อดีกว่าเนาะสวัสดีจ้าเราไปก่อนนะพี่ปุยอันนี้ไม่ต้องเช็คบิลนะอันนี้ยืมใส่ชั่วคราวขอเช่าชุดก่อนเดี๋ยวเอามาคืนนะ
ยิ้มใส่เฉยๆนะเดี๋ยวเอามาคืน <laughs> ที่นี่เขาให้ยืมฟร่
นี พี่เคีน best seller อยู่ที่นี่
โอ้โหเดี๋ยวไปดูดี
ออมแล้วกันชุดมันซ้ำปะเนี่ยไม่ซ้ำเนาะ
อุ้ยนี่ไงเหมาะกับอ้อมเลย
อ๋อนี่ไงชุดซอมบี้
ชุดซอมบี้
โอ้เป็นชุด costume ซอมบี้เนาะแต่ว่ายังไม่มี
ไหนลองดิ
buff นะคะ
เฮ้ มาให้กัดคอซะดีๆ
ไอ้ดูหัวข้างหนึ่งเขาดิ
<laughs> หัวแหว่งเลย
ถ้ามันแหว่งขึ้นมา
น่าดีแหว่งกันหัวเราออกมาเลย
ไอ้ยังไม่มี buff นะอันเนี้ยไอ้แล้วมีตัวไหนยังไม่ได้ใส่อีกบ้างเนี่ยไปดูดิ
ไหนดูทางนู้นดินู่นไงนู่นไงมีหมวกด้วย
อ๋อนี่ไงหม วกใหม่เดี๋ยวเขาใส่กันนะอ๋อหมวกซามูไรเป็นหมวกซามูไร
โอ้หมวกอัศวิน เราอุ้ยสวยจุงดูสิมีเขาด้วย
แต่ว่ายังไม่มี buff เนาะเอ้ยแต่ว่ามันก็แบบว่านี่เอาแบบว่าไอ้ที่ดำๆแบบนี้มาแทงกันได้เปล่า
ไม่ใช่แล้วใช้งานผิดประเภทแล้ว
เฮ้ยนี่ชุดหุ่นยนต์ชุด robot
โอ้โห มีหุ่นยนต์ด้วย
อ๋อมี buff ด้วยดูดิถ้าแบบว่าเราใส่เป็นชุด costume ของ robot หุ่นยนต์นะคะเราก็จะมี speed ค่ะแล้วก็ขุดเร็วนะคะตีแรงกระโดดสูงค่ะกันไฟแล้วก็ night vision เนาะ
โอ้โหอ้อมดูชุดเขาดิล้ำมากเลยดูแขนขาดิ
โอ้
ก็แขนขาเราไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย
คิดดูดิชุดหนึ่งให้ตั้งหลาย buff น่ะโอ้อย่างเมพอ่ะ
เนาะ อุ้ยเจ๋งจุง
เฮ้ยคุ้มนะถ้าใส่เต็มชุดอ่ะเออมันน่ารักดีเนาะแล้วก็อันนี้ล่ะชุดอัศวินเหรอ
หานี่ไงชุดอัศวิน
ไหนดูดิ อ๋อถ้าใส่ชุดอัศวินล่ะเราจะได้อะไรโอ้โหมันก็ยังมี buff อยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้องรอให้ buff หมดก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้ชุดเกราะสวยอ้อมดูดิ
อันเก่ามันยังค้างอยู่
เกราะอย่างเท่เลยอ่ะ
มันก็จะตีแรงเนาะแล้วก็มีเกราะป้องกัน
โอ้ยพี่เคนชอบชุดนี้แต่ชุดนี้ไปประกวดงานได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่เอาเขาชอบชุดมังกรเฮ้ยมันยังมีชุดอื่นอีกนะที่มี buff effect อะ
จริงดิไปกันนะครับโอ้โหคนขายหล่อจุง
เอฟเฟกต์สวยๆยังมีอยู่นะ
ทองเส้นเบลเลอร์เลย
เอาเสียป๋า
หานี่ร้านต่อไปร้านผึ้งเหรอ
ไอ้เข้าไปดูกันนี่มีชุดผึ้งเปล่า
เฮ้ยโดนคนขายต่อยไหม
ไม่ใช่เอ้ยชุดน้องหมีแพนด้า
ชุดแพนด้า
ไหนลองใส่ดูดิ
โอ้โหชัดเลยอ้อม <laughs> อดนอนมากี่วันเนี่ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยว
คือแบบว่าถ้าเราใส่ชุด costume ของหมีแพนด้านะคะเราจะได้ buff ตีแรงมาเนาะโอ้
ตาดำหมดแล้ว
น้องหมีแพนด้าเขาก็ต้องตีแรงใช่ไหม
มีหูด้วยน่ารักเชียว
เขาเล่นแรง เออน่ารักดีเนาะเอ้ยแต่ว่าไม่มีพุงอ่ะดูดิ
เสียดายนะไม่มีพุงอ่ะถ้ามีพุงเหมือนซานต้านี่เหมือนเลยนะ
เอ้ยแต่ขนปุยนะ ออมแล้วก็สงสารน้อง
อุ้ยนี
<laughs> เอ้ยพี่เคนหมวกอะไรอ่ะ
่มันหมวกโกโก้แกดเจ็ตนี่นะอ้อมเคยดูหนังเปล่า
ไม่เคยอ่ะ <laughs> อ๋อไม่เคยอ่ะ
โอ้ยนี่การ์ตูนยุค 90 เลยนะ มันเป็นนักสืบแล้วก็มีหมวกนักสืบแล้วมันจะมีใบพัดออกมาจากหัว
โอ้ ถ้าแบบว่าเราใส่หมวกตัวเนี้ยเราก็จะสามารถบินได้ลอยได้สูงๆนะคะ
สุดยอด
เดี๋ยวเราไปบินข้างนอกกันดีกว่าเนาะเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ
อุ้ยบินท่าเดียวกับการ์ตูนเลย
<laughs> เอ้ยดูท่ามันดีแล้วมันต้องจับแบบว่าสองข้างเลยนะแล้วมันก็ต้องบินแบบเนี้ย
อุ้ยอย่างเท่เลยอ้อมอุ้ยอันนี้สุดยอด
วู้ฮู้เดี๋ยวเขาไปกันนะ
ไปด้วย
<laughs> เอ้ยแล้วก็ชุดประดาน้ำ
ฮะนี่มีชุดสน็อกเกอร์ด้วยเหรอ
อ๋อ ชุดสกูบ้า
โอ้สวยจุง
ถ้าเราใส่ชุดสกูบ้านะคะเราก็จะดำน้ำได้เนาะ
ดูดินี่มีท่อออกซิเจนข้างหลังด้วยอ่ะ
ไหนๆพี่เคนหันหลังดิขอดูหน่อยดิ
นี่เลยมีเท้ากบด้วย
ให้ดูดิเอ้ยเราใส่เป็นรองเท้ากบจริงๆเนี่ยแล้วก็มีถังออกซิเจนข้างหลังอ่ะเออมันเหมือนจริงดีเนาะโอเคแล้วมันก็ดำน้ำได้อะแต่ว่าขาด
อุ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง
night vision นะ
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวเขาไม่ให้ไปว่ายน้ำ
<laughs> เราจะไปดูร้านอื่นกันก่อนต่างหากเล่า
ไม่ได้ไปเดินช้อปปิ้งชุดนี้ไม่ได้ กลับมาก่อน
ไม่เป็นไรยืมเขาก่อนแป๊บนึง เรามาดูร้านนี้กันบ้างดีกว่าเนาะโอ้ร้านนี้พี่เคนมันมีชุดอวกาศด้วยแหละ
โอ้โหชุดอวกาศอู
อ๋ออว้กาศ <laughs> เราก็จะมี
อะไร
buff แบบว่ากระโดดสูงกันไฟนะคะแล้วก็ slow falling เนาะ
ดูดิใส่หมวกอวกาศด้วยอ่ะ
โอ้ดูดิลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
โอ้นี่เราอยู่บนดวงจันทร์แล้วเนี่ย
มันอยู่ในอวกาศจริงๆไหมเนี่ย
สุดยอด
<laughs> เอาหมวกหาย
อาจีอากากาศหายโอ้หายใจไม่ออกแล้วช่วยด้วย
โอเคโอเค อันนี้มันโลกสวัสดีชาวโลก
อ๋อเหรอ อินไปไหนอินไปไหน
<laughs> เอ้ยชุดโจ๊กเกอร์เหรอชุดตัวตลก
เอ้ยนี่มันตัวตลกอิดปะเนี่ย
เอ้ยแต่มันไม่มี buff เปล่า
เสียดายไม่มีลูกโป่งนะ
<laughs> เอ้ยถ้ามีลูกโป่งก็ดีถือลูกโป่งแล้วเหมือนเลยนะ
นี่มันจะหลอนๆเกินไปแล้วนะอันนี้ล่ะนี่เอามาดูนี่ดิ
นี่เลยขอนำเสนอชุดพ่อมดกับชุดแม่มด
ชุดแม่มด โอ้ว้าวสวย
เอ้ยเขาเป็นแม่มดพี่เคนก็เป็นพ่อมดนี่
ดูดิมีผ้าคลุมด้วย
รายเวทได้ด้วยนะ
โอ้
ยิงเวทได้ด้วย
ยนี่ จอมเวทมนต์ดำปะเนี่ย
ใช่เวทมนต์ดำมนต์ดำ
เฮ้ ไม่ให้หลอกซะด
<laughs> มันยิงออกีมาเป็นคล้ายๆกับแบบว่าเอฟเฟกต์สีดำๆแบบว่าเป็นควันๆนะเนาะเฮ้ยน่ารักดีอ่ะมี skill ด้วยอ่ะดูดิแล้วก็แบบว่ามีหัวใจ
โอ้สวยสวย
buff ให้เราด้วยนะ
ไหนเขามีอะไรขายจริงๆไหมนะ
เอ้ยเขาเลือกชุดแม่มดนี่แหละน่ารักดีเอาไป
ไปดูร้านต่อไปกันดีกว่า
เราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่าเนาะยังไม่หมดนะไปดูดิข้างหน้าข้างหน้า งงแล้วอ่ะเดี๋ยวเขานั่งรถไปดีกว่ามันช้า
เดี๋ยว มีคันเดียวลาด้วย
ไม่เป็นไรวิ่งตามมันเลย
รอกัน
เอารอได้เดี๋ยวเขาไปรอในร้านโอ้ร้านนี้ล่ะร้านนี้ยังไม่ได้เข้าเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหนี่มันร้านซอมบี้ใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ย
แบบว่าเผื่อจะมีชุดใหม่ๆให้เราได้ลองเนาะ
อุ้ยล้ำจุง
อันไหนยังไม่ได้ใส่บ้างอ่ะ
ไหนดูดิดูดี
ไหนดูดิ เฮ้ยพวกนี้ใส่แล้วนี่นา
หาแล้วมีหมวกเจ๋งๆไหม
อ๋อแต่ว่ามีหมวกใหม่ๆอยู่นะนี่ไงหน้ากากเจสัน
โอ้โหชัดเลย ได้เวลาเป็นล็อกกี้กันแล้ว
เอ้ยลืมมีดมา
น่ากลัว
ถ้ามีมีดก็สุก13มาเนี่ย
โอ้ยหน้ากากเขาสวยเนาะ
ใช่เหมือนเลยอ่ะพอเราใส่แล้วมันคล้ายๆกันเลยเนาะ
เหมือนเด๊ะเหมือนเด๊ะ
เอ้ยนี่ไง หัวน้องแมวเหมียว
อุ้ยแมวเหมียวน่ารัก
นี่หมวกน้องแมวเหมียวถ้าเราใส่นะคะเราจะมี Night Vision ค่ะเอ้ยน่ารักดีอ่ะต้องใส่เต็มชุด <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่เต็มชุดอีกทีนะ
อุ้ยหมวกอันนี้ก็สวยเนาะ เอ๊ะเขาจะมีขายเต็มชุดไหมนะ
โอ้นี่หมวกไดโนเสาร์
เอ้
โอ้
ยไม่ให้งับใคร
หมวกไดโนเสาร์นะคะถ้าเราใส่แล้วก็จะมี buff ตีแรงนะคะโอ
โอ้นี่มันหมวก้ทีเล็กชัดๆเลย
ตีรัวๆเลยอ่ะน่ารักมาก
แหมดูดิมีเขี้ยวด้วย
<laughs> ต้องไปใส่เต็มยศนะมันจะมีหางด้วยปะนี่แล้วก็หมวกผีค่ะมันก็จะแบบว่ามีหัวใจให้เรานะคะ
เฮ้ยหน้าเหมือนอ้อมอีกแล้ว
ไอ้อันนี้เหมือนกับว่าใส่ไว้ตอนแรกกับป้าชุดแรกเนี่ย
น่าดิ
เราจะไปสำรวจร้านอื่นกันต่อนะคะมันก็แบบว่าอยู่คละๆกันนะนี่ไงร้าน creeper
เดี๋ยวก่อนนะอ้อมถ้าเราไม่จ่ายตังค์เขาจะระเบิดตุ้มไหมอ่ะ
มันมีวิกผมให้ใส่ไว้นะอยากใส่วิกผมตรงไหนต้องไปเลือกเอาในร้านเสริมสวยอะ <laughs> เฮ้ยดูดีดูดีตรงไหนเรายังไม่ได้ใส่มั่งมาลองดูดิ
โอ้มันตัดผมเลยเนาะ อุ้ยนี่ไงมีหมวกด้วย
อ๋อนี่ไงผ้าพันหัวอ๋อนี่
หานี่ผ้าพันหัวคาราเต้ปะเนี่ย
เออใช่คล้ายๆกันนะ
โอ้นี่สายแดงนี่นะ
โอเคจำแมวมันก็จะมีแบบว่าถ้าเราใส่นะคะก็จะมีเกราะป้องกันเนาะ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยอ่ะ โอ้ยนี่ไงเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
อ๋อมีโล่ป้องกันด้วย
โอ้ยหล่อจุง
แล้วก็อันไหนอีกล่ะที่เราไม่ใส่หน้ากาก creeper เหรอ
โอ้โหหน้ากากเจ้าของร้านนี่นะ
อ๋อหน้ากาก creeper ก็ยังไม่มี buff อะไรนะโอเคจำก็ใส่แบบเก๋ๆนึกว่ามันจะบึ้มได้นะ
เดี๋ยวก่อนถ้าเริ่มที่กันร้านก็หมดอะดิ
ไม่มี buff บึ้มได้
โอ้ไม่
<laughs> เอ้ยเอานี่หมวกอะไรอ่ะ
หมวกแก๊ปเหรอ
อ๋อหมวกแก๊ปเหรอ
มีหมวกแก๊ปด้วย
อ๋อหมวกแก๊ปก็ใส่แบบน่ารักเฉยๆเนาะ
โอ้ยน่ารักจุงไว้ใส่ไปเชียร์เบสบอล
อ๋อมันไม่มีอะดิ
น่าดิ แต่ <laughs> ที่นี่มีสนามกอล์ฟด้วยนะ
ไปเชียร์เรือหางยาวได้ปะ
ไปลองร้านอื่นกันต่อดีกว่า
<laughs> มีร้านอื่นอีกเหรอ
เร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวร้านเขาจะปิดซะก่อนนะ
โอ้ ร้านนี้ทำไมมันดูลึกลับจังเลยอ่ะ
โอ้โหอ้อมดูกระจกเขาที่เขาทำไงอ่ะ
โอ้ลึกลับซับซ้อน
โอ้ยังที่ว่าไปมังกรแน่
เอ้ยคล้ายๆอยู่นะ
สวยเนาะ
โอ้เป็นร้าน Enderman
ไหนไปดูดีมีอะไรเจ๋งๆขายไหมนะ
มีของแปลกๆขายเปล่าอ่ะ
สวัสดีครับขอลองเสื้อหน่อยนะครับ
อยากลองชุดใหม่ๆดูบ้างอ่ะ
เฮ้ยมีหมวกด้วย
ให้อันนี้หมวกอะไรอ่ะอ๋อหมวกกันหนาว
อ๋ออุ้ยกำลังร้อนเลย
อ๋อแต่ว่าไม่มี buff อะไรนะ
อันนี้สวยๆเฉยๆ
อ๋อมันมี buff แค่บางอัน
เหมือนหมวกเอสกิโมไง
<laughs> นี่ไงนี่ไงร้านนี้ยังไม่ได้เข้า
โอ้โหแล้วเอนเดอร์ไอเหรอ
ลองดูร้านนี้ก่อน
อุ้ยหยดหยองอ่ะ
นี่ไงนี่ไงตัวตลกใส่แล้ว
นี่อ้ำทางนี้ทางนี้นี่เลยมีหมวกใหม่ด้วย
อ๋อหมวกส่องไฟอะเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงหมวก sniper
อ๋อเป็นหมวกส่องไฟฉายนะคะแบบว่าถ้าเราใส่เนี่ยเราก็จะมี Night Vision นะคะมองเห็นในเวลากลางคืนเนาะ
เป็นอินฟราเรดด้วยนะสามารถมองในที่มืดได้ด้วย
อ๋อนี่ไงเฮ้ยระวังแบตหมดนะ
อุ้ยกิ๊บเก๋อยู่เลยก้า
แบตหมดได้นะ
แมนมันก็มองไม่เห็นนะดิ
<laughs> โอเคเราไปร้านอื่นกันต่อดีกว่าเนาะรู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ
นี่ไงร้านสุดท้ายร้านสีชมพู
เฮ้ยในร้านนี้มีอะไรวิกผมเปล่า
ไหนไปดูดี
มีหนวดให้ใส่ด้วยนะรู้เปล่าพี่เคนใส่หนวดได้นะ
อุ้ยมีอาวายหยองอ่ะ
เอ้ยนี่พี่เคนชุดนี้มาลองใส่ป่ะชุดซามูไร
โอ้ ชุดซามูไรนะโอ้โหเต็มยศเลย
อ๋อแบบว่าชุดซามูไรนะคะถ้าเราใส่เนี่ยเราก็จะมีตีแรงนะคะมี buff หัวใจเนาะแล้วก็มีโล่ป้องกันนะคะ
อย่างเท่เลยอ้อมโอ้สุดยอดมีดาบไหม
อ๋อเอานั่นน่ะดีไม่มีดาบลืมมาดาบมาจากบ้าน
อุ้ยนี่นะชุดอะไรอ่ะมีหางด้วย
เฮ้ยนี่ไงชุดแมวเหมียว
โอ้ว้าวแมวเหมียวไหนดูดีโอ้ยเหมือนเลย
อ๋อเราต้องใส่เต็มชุดมันก็จะมี night vision นะคะถ้าเป็นชุดน้องแมวเหมียวเนี่ยไอ้น่ารักอ่ะชุดนี้เขาก็ชอบ
โอ้ยไม่น่าเชื่อนะมีหางด้วย <laughs> จะได้หางไม่พลิ้วนะ
เอ้ยใส่แล้วมีหางเลยอ่ะเอ้ยกางเกงใส่แล้วมีหาง <laughs> โอเคค่ะแล้วก็เปลี่ยนชุด costume นะคะให้เป็นหมวกน้องฉลามเนาะแล้วก็มีห่วงยางเป็ดน้อยด้วยนะคะ
เอาใส่ชุดอะไรอ่ะนี่เลยนี่ดูชุดพี่เคนตาหล่นด้วย
แล้วก็จะมี skill ดำน้ำได้นะ
ตาติดสปริง
อันนั้นมี night vision ป่ะอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลูกตาดีมันหย่อนออกมาละ
หมวกอ้อมสวยนะดิหมวกอ้อมมีฉลามเกาะบนหัวด้วย
เอ้ยของเขาน่ารัก <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าเนาะนี่ไงถ้าแบบว่าเราขี้เกียจเดินเปลี่ยนชุดนะคะเราก็มาเปลี่ยนในห้องเปลี่ยนเสื้อแบบนี้ได้ค่ะโอ้เยอะแยะเลยอ่ะโอเคชุดนี้ก็น่ารักนะเอาล่ะเราเลือกชุดเป็ดน้อยห่วงยางนี้ดีกว่าค่ะอ๋อห่วงยางเป็ดน้อย <laughs> ดูดิที่ข้อแขนมันก็ใส่ห่วงยางเป็ดน้อยนะ
โอ้โหไปเราได้ชุดเป็นงานแฟนซีกันแล้ว
แล้วก็ได้หมวกน้องกระต่ายมาด้วย
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวงานเขาเลิกกันซะก่อนนะ
ไปแล้วไปแล้วเราจะไปที่โรงแรมกันนะคะ
ใช่แล้วเนี่ยรถใหม่พี่เคนเป็นไงล่ะสวยเปล่าบึ้นบึ้น
โอ้ยขับแล้วพี่เคนแว้นไปเลยอ๋อ
ขึ้นมาเลยน้องสาวไปแล้วนะยาฮ
ทำไมหูกระต่ายูมันโผล่ไปนอกรถอะ
อีจะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง
ถึงยังถึงยัง โอ้พี่เคนดูรถดิเฮ้ยอยากได้สักคันน่ะ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยลิมูซีนเหรออุ้ยมีคนขับด้วย
อ๋อมีคนขับให้เราด้วย
โอ้ว้าวนี่
เฮ้ยนั่งด้วยนั่งด้วย
ดูดิบนหลังคาเปิดรูได้ด้วยเนี่ยยื่นหัวได้ด้วย
แว้นเลยลูกแพ้
โอ้ยเราขับเองด้วยนะ <laughs> แต่เรามีคนขับให้อยู่ข้างหน้านะ
โอ้ดูดิเฮ้ยล้ำอ่ะ
โอ้ชอบคันนี้จุงล้ำมากเลยแต่เคยขับมาเนี่ย
ดูดิมีคนขับให้ด้วยอ่ะ
สุดยอด
เฮ้ยดูดิดูคนขับดีเราขับเองนะแต่ว่าคนขับเขาขยับด้วยอ่ะ
นี่เลยคนขับอยู่ข้างหน้าดูดิ <laughs> หล่อจุง
อ๋อถึงที่หมายเลยอ่ะเฮ้ยเราทำได้ไงอ่ะ
เนาะเจ๋งเนาะอุ้ยแล้วนี่รถอะไรอ่ะ
มี NPC ขับรถให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ปะเนี่ยโอ
อ๋อ้ดูดิดูมันเปิดประตูดิ
สุดยอดมันจะเท่เกินไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหมือนปีกนกเลยอ่ะแล้วคันนี้ล่ะ
อุ้ยแล้วคันสีแดงแล้วน่ะอันนี้ต้องเฟอร์รารี่แน่ๆเลย
ลองเปิดดิ ลองเปิดดิพี่เคน
ไหนลองดูดิโอ้โหกลางปีกเลย
อ๋อดูประตูมันดิเปิดเหมือนของจริงเลยอ่ะ
อุ้ยรถในฝันพี่เคนเลยอ่ะ
อ๋อเป็นนี่หัวโตเลยเนี่ย
ซื้อสักคันดิ
ไม่เป็นไรพี่เคนเกรงใจเอารถของเล่นไปก่อนนะ
20 ล้านเองนะ
โอเคไปดูข้างในดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสระว่ายน้ำลองใช้หน่อยดิ
เดี๋ยวก่อนใส่หัวยางเป็ดมาก็จะเป็นต้องว่ายน้ำก็ได้มันนี่เราเดี๋ยวเสื้อเปียกหมด
ไอ้นี่ไงกระโดดสูง
อ๋อนี่ไงงานกำลังจะเริ่มแล้วอ้าวดูดิมีของกินด้วย
โอ้ที่นี่อะไรอ่ะขับบาร์เหรอ
โอ้โหแสงสีเสียงจะเต็ม
เออชาวบ้านกำลังไป dance กันอยู่เราต้องไป dancing กับเขาแล้ว
โอ้ได้เวลาเต้นกันแล้ว เฮ้ยมีท่ากำลังสไตล์ด้วย <laughs> โอ้ดูคนนี้คนนี้ตีลังกาด้วยโอ้โหหมุนกับพื้นใหญ่เลย
โอ้แต่ละคนนี่แบบว่าเต้นท่าไม่ซ้ำเลยเนี่ยโอ้มีท่า moonwalk ด้วย <laughs> เอาละค่ะแล้วก็รีวิว mod ใส่ชุด costume น่ารักแถมมี buff นะคะไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบ mod น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไปเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย